在很火，网上拍的很火这一套。
ตอนนี้ครับ เรา เข้ามาที่ร้าน <coughs> เป็นร้านเจ้าชุดจีนโบราณ จีน เหมือนกับ
对，还有这种
คนจีนแต่แรกกันครับ เข้ามา
我们这种都叫汉服的
แล้วก็จะมีช่างแต่งหน้าแต่งตัว
现在很火，现在
แล้วก็
可以试的哦。
ก็ให้เราเช้าก็ให้เราเช้า
美女，你可以试上身，如果你觉得，比如说你试这套你觉得不合适，再换别的都可以的哦，没有问题的。
แต่งหน้าแต่งตัวแล้วก็เดินใต้รูป นะครับ ต้องการยุคไหนประมาณไหนสมัยไหน ก็เขาก็มีให้เลือกนะครับ เนี่ยเสื้อผ้าในร้าน
ยังนึกไม่ออกเหมือนกันว่าอยากลองแต่แบบนั้นน่ารักชอบ
ไว้ได้จุดองเตจุดกั้นที่จุด
อ่ะ
จอมหยุด
你说，
这样这样的，他喜欢这样的。
จุดไรอย่างหลังเป้
有啊。
นี่ครับเครื่องประดับ เดี๋ยวแต่ยุคได้เป้
我给你看一套这一套，
มีจุดผู้หญิงจุดผู้ชาย
好好。
นู่นกับจุดผู้ชาย
ไม่เป็นไรดิ
แบบเนี้
แม่
จุด
ยแบบเนี้ย
อ๋อแม่นี่
เจ้าชายจุดเจ้าหญิงจุดเนี่ยปะเนี่ยด้วยไหม
我给你看一下客片哦。
เนี่ยแม่ปะเนี่ยด้วย
เนี่ยแบบเนี้ย
ไม่รู้
เนี่ยรูปทีเขาอะไรประมาณเนี้ยพอ
เนี่ยแบบเนี้ย
เอออันนี้
อาเจ้า
ของพออันนั้นก็
เป็นจุดนั่งจีนนะครับ
ของของพอสีแดงไหมก็สี
เข้ากันนะ
ช่วย
แดง
สีแดง
เออ
หัวหญิง
นี่ครับ
如果妈妈穿红色，爸爸也穿红色。
มาแล้วเมืองจีนนะครับเมืองนี้พอดีมันมีวิว
啊，可以可以，没关系。
มีสถานที่ที่
ฟันจริง
哦，这是你妈妈是吗？
มี โรงเตี๊ยมมี
哦，这是
是妈妈
เหล้า
爸爸。
爸爸
นารีแดง
哦，好年轻的
是啊。
อ๋อเหล่เด็กเขายังเหล่เด็กอยู่เลย
他们。<laughs>
ตัวเดียว
是啊，
ได้เดินใต้รูป
ไอ้เล่จักรพรรดิ
ใช่เรามีชุดให้น้องเลยมั้ย
นี่
เนี่ย这个ต่อกันปีก็เลย这个ต่อ
แต่ว่าการจะใจคนละพันว่านู้
แต่หน้า
ตั้งเจ้าจุดตั้งแต่งหน้าแต่งตัว
คือรวมครบว่านั้นแต่ถ้าสมมติไม่รวมถ่ายรูปมันถ้าถ่ายรูปเองงั้น
อืม
ก็คือประมาณ 800ประมาณ
ประมาณ เกือบพัน
บูเช็คเทียนนะบูเช็คเทียนใช่
800 900 ถ้าเราถ่ายรูปกันเองแต่ถ้าจ้างตากล้องก็คือตกคนละพันนิด
对，
แต่เขาจะแต่ง
这个
ๆอ๋อ
รูปให้
刚才我给你看的这一套，
เออได้ไหม
เขาจะ
对，
ได้ไหม
แต่ง
就
ชอบไหม
รูปให้
这一套，
จะได้เอาแบบนี้
แต่เราก็เราใต้เองกันใช่ไหม
类似的，那袖子也是这样，
เราก็ปากลงเราใต้เองกัน
对，
อ๋อแม่แบบนี้ชอบไหมจ้าได้
就是刚才那套红色的，
เผื่อเขาจะได้แบบแนะนำภาพ
要
对，这
แนะนำที่
เออ
套哦，
เออ
要要要要
嗯，可以，
เขาจะได้แนะนำให้แล้วก็
他要他要这样
这个红色哦，
เขาจะแนะนำว่า
สถานที่
嗯
ไปถ่ายตรงนั้นตรงนี้ตรงนั้น
อืมอืม
เราไม่รู้ไว้ใต้ไหน
对，这个你爸爸要的这种
นี่
เออ
白色的，
อ๋อ
ใช่เราป๊าป๊า
看喜欢吗？
อ๋ออันนี้คือเป็นชุดสมัยก่อนนั่นคือที่ว่า
เออ จุดโพใช่ไหม
啊
ได้ได้
啊
有白色
เจ้าใจเลยเจ้าใจองค์ใจองค์ใจ
哦，对，黑色，
有
หรือว่าจอมยุทธ
黑色
红色这种，嗯嗯，
红色
จุด
เออ
对，
มีสีแดงสีขาว
คุณใจจุดคุณใจ
สีแดงสีขาวสีดำพอจะได้เรือเข้ากับแม่หรือพอจะเอาสีขาวเรือถ้าแม่สีแดง
你可以先试一下这个。
ได้ไปพอเป็น
แม่ก็สีแดง
จอมยุทธเป็น
คือเขาเยาซี่อะไรก็ได้แต่ว่าเขายังได้เป็นโบราณ
พอเป็น เออ อันนี้
อืม อะไร
จอมยุทธ
สวยนะ
ถึงอ่ะนี่ ได้จุดนู้นตา
我喜欢这样
ไอ้ได้จุดนู้นตาด้วย
มันได้ชอบแบบนี้
ได้จุดนาดิบจ้ามันด้วย
来，我看，
โอ้ ชอบแบบนี้อ่ะ
เออนั่นก็
哦，有啊，
นึกออกมาหนุ่มไหมนาดิบจ้าม
这都有，你过来，你过来，可以试过来。
เมย
一模一样。
จุดนาดิบจ้ามนึกออกมา ไม่รู้จักมานาทิพย์ตาม
就这一套。
ว่งก๋วยว่งมันนาทิพย์ตาม
อ๋อใช่ค่ะ
หนังเอกที่ว่ามาที่ปากลงใต้รูปมาจากต่างประเทศนั้น ที่มาถึงใต้รูปถึงกลองมันถูนปล็อก
เฟ่อะเฟ่อะ
对，这个是西域。
นั่นนะ
เฟ่อะ
น้องเปลวแบบนี้น้องเปล ไปเลือกเลยนะไป ไปแม่ออกให้เองไปนะไปแม่ออกให้เองไปเลยไปลูกไป
แม่จ่ายให้
ไป
เอาแบบไหนดี
ไป
เอาคู่กับเหมยก็ได้
ไปลองไปดูไป ไปดูไปเลือกดู
妹妹试哪一套看一下哦。
ขณะที่นาลาของเราเสียชีวิต เฉียนหลงกำลังเพลิดเพลินกับการล่าสัตว์ที่เขตล่าสัตว์
ข้อแหล่รูปวิจิ เฉียนหลงเฉียนหลง
然后你们呢？你试一下这套红色。
เป๊ะแต่เป๊ะแต่เป๊ะ
เอ้ยยำมัวตัวเลิกล้าหนารังละเตียน
พี่เพชรต้องเป็นล่ามให้พ่อแม่
น้อง
ให้แม่ไปลอง
ลองสีแดง
ไปลอง